รู้ชัดอยู่เปล่าลมหายใจกำลังเข้า สดชื่นความเย็นมีไหม ดูอาการที่เข้าไปบางทีมันไปแช่อยู่ตรงไหนไม่รู้ คิดว่านั่งรู้อยู่นั่งเงียบเฉยๆอย่างนี้ก็มีนะ ไม่ได้นะอันนั้นโมหะรู้สึกตัวชัดตัวตรง ต้องมีความรู้ตัว เป็นองค์ประกอบของธรรมเครื่องตื่นนะ นั่ง เงียบๆเฉยๆนั่งแบบอะไร นั่นไม่ได้นะอย่าลืมนะต้อง เจริญธรรมเครื่องประจักษ์ที่มันตื่นนะที่มันรู้ตัวรู้รอบ อย่างนี้มีความสำคัญ แล้วก็ไม่ตึงเครียดเพราะว่ารู้มันมีอยู่แล้ว ไม่ต้องสร้างใหม่อะไรมีรออยู่ตรงหน้านะแค่สนใจเฉยเองสบายๆมีความชัดอยู่รู้สึกตัวอีกรู้สึกตัวอีกชัดเข้าไป รู้ว่าลมหายใจเข้ารู้ว่าลมหายใจออก มีความชัดอยู่ ในความคิดนึกอารมณ์ใจนู่นนี่โน่นอะไรก็แล้วแต่มันจรมาเฉยๆหรอก แต่ว่าเขายังมีกำลังเพราะว่าอนุสัยหรือเนี่ยที่ว่าเป็นอาสวะ อาสวะคือมันจรมาจนเราไปเห็นมันว่าเป็นเราแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นมันก็มีการเสวยอารมณ์ จนเข้าไปเป็นร่วมอย่างนี้นะหรือไม่รู้วิธีออกอยู่ร่วมไปเลย แล้วก็ไม่คิดว่าเป็นสิ่งอื่นด้วย ไม่คิดว่าเป็นสิ่งจรมาด้วย ไม่รู้เลย ถ้าไม่ได้เรียนธรรมของพระเจ้าจะไม่รู้นะ ได้ยินเสียงอยู่เนาะเสียงอาจารย์พูดได้ยินชัดกันอยู่เนาะ ใจสบายหายใจเข้ายังรู้ตัวอยู่ไหม สังเกตตัวเองด้วย หายใจออกยังรู้ตัวอยู่ไหม คอยประคองความตื่นอยู่เสมอ เขาเรียกการเจริญธรรมเครื่องตื่นนั่นเอง นะ ในพระสูตรนี่ ญาติโยมทั้งบ้านอาจจะรู้จักและไม่รู้จักไม่รู้คำว่าอาสวะ เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ นี่ถ้าศึกษาพุทธศาสนานะ ก็ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองในธรรมจริงเพราะว่ามันมีวิธีการเผยแพร่มีคนเผยแพร่ จากหลายแง่มุมคนที่ไม่รู้จักเป็นชาวพุทธและยังไม่รู้จักบังเอิญได้ยินได้ฟังถึงวาระก็จะได้รู้จักว่า พุทธศาสตร์ไม่ได้จบที่ความดี ความดี คนดีของพุทธศาสตร์ ต้องรู้ด้วยนะท่านพูดถึงใคร ความหมายของว่าคนดี มีคนถามอยู่ตั้งแต่พุทธกาลคำว่าคนดีหน้าตาเป็นยังไงแล้วยิ่งกว่าดีหน้าตาเป็นยังไง มีอยู่ คิดว่าคนดีแบบที่เราโตมาแต่ละบ้านโตมาไม่เหมือนกันด้วยคนดี ก็เป็นแล้วแต่ใช่ไหมเราฟัง ก็ค่อยมีโอกาสเนาะ วันนี้คุยเรื่องของแก่นพุทธศาสนา แก่นพุทธศาสนาว่าคำว่าคนดี หรือคนดียิ่งกว่าดีอันนั้นก็เป็น พื้นฐานสำคัญ ที่เข้ามาสู่หลักแห่งความสิ้นอาสวะเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญมาก นะต้อง ละอะไรต้องเว้นอะไรต้องมีใจดำรินั่นเอง นะ เนี่ยอันนี้ก็คือหนึ่งในกระบวนการเหล่านั้นที่ว่าคนดี หรือคนยิ่งกว่าดีก็แล้วแต่ หนึ่งในการเป็นอย่างนั้นได้ ต้องมีธรรมสี่ประการนี้ด้วย แต่มันมีแบบอ่อนๆก็ได้ ไม่เข้มแข็งมากนักแต่ว่าพื้นฐานดีนะ สี่ประการนี้ก็คือเนคขมมะวิตก เนคขมมะ เนคขมมะเนี่ย ออกจากการความดำริ ความคิดที่จะออกจาก ความเพลิดเพลิน ต่างๆคิดว่า บางคนอาจจะอยู่ๆก็นึกขึ้นมาว่า เราเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมีความอยู่สุขสะดวกสบายอยู่ มันมีที่ไหนนะที่จะยากลำบากขึ้นมาสักนิดหนึ่งจะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆของชีวิตมา สมมตินะ เขาก็เริ่มไปแสวงหา อะไรแต่ก็ไม่ใช่การเที่ยว เพราะว่าถ้าคิดว่าจะแค่ไปเที่ยว มันคนละอารมณ์กับคนที่อยากจะลองฝึกตัวเองนะ ไม่เหมือนกันไปเที่ยวเขาตรงนั้นจะได้ยากหน่อยตรงนี้ไปเที่ยวตรงนั้น อันนั้นกามก็ไม่ใช่เนคขมะ อันนี้จาก เริ่มต้นแบบผิวเผินก่อนนะ นี่เนคขมะวิตกภายใน ถ้าอยู่กับบ้านกับเรือนหรือว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เป็นนามและรูปเนี่ยเกิดดำริขึ้นมาว่า ความมัวเมาในอาหารของเรานี้ปรากฏขึ้นทำให้เราร้อนใจ ถ้าอะไร เราพึงมองเห็นโทษของมัน นะไม่มัวผูกเพลินอยู่ อันนี้คือคนที่ดำริ เป็นเนคขมะวิตก ฟังเข้าใจป่ะนะ คุยอย่างคนที่จะสิ้นอาสวะอาสวะไปว่า สิ่งที่หมักดอง จนเป็น นิสัย จิต ทีนี้นิสัยคำว่านิสัยนะ มันคือสิ่งที่ สิ้นสุดได้ อาสวะมันจริงๆคำว่านิสัยนี่ก็ยังตื้นเขินไปนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าต้นมูลแห่งอวิชชานั่นเอง ความไม่รู้อะไม่รู้จริงๆ ความเคืองใจแม้นิดหนึ่งเกี่ยวกับยุงกับแดดกับฝนกับร้อนกับเย็นนี่ครับเขาเรียกว่าอาสวะ ถ้าไปผูกกับความเคืองเหล่านั้น ขัดใจร้อนใจรำคาญใจนี่ก็อาสวะ แล้วก็ไม่คิดว่าเป็นอาสวะนะก็เราเป็นนะก็จะเปิดพัดลมเราก็จะตียุงเราก็จะนั่นจะนี่ปฏิเสธผลักไสซึ่งคนทั้งโลกก็ทำกัน นะคำว่าไม่รู้จริงๆ แต่ความร้อนใจความเคืองใจเหล่านั้น มันละได้ แล้วก็มีกระบวนการด้วย บางอย่างต้องใช้ความอดทนอดกลั้น บางอย่างใช้การพิจารณานี่เขาเรียกว่าถ้าเป็นแบบความร้อนใจเคืองใจความขัดใจความเคืองใจละ อัพยาบาทวิตกนี่มีจิตคิดออกจากความร้อนใจความเคืองใจนั้น ความโกรธ ความหงุดหงิดงุนง่าน นะ แล้วก็อวิหิงสาวิตก ความตรึกที่ ออกจากความเบียดเบียน หรือไม่ใช่ความเบียดเบียน เช่นการให้การสละมีจิตอนุเคราะห์ ความตนีสละออกได้ นี่ก็ เป็นสิ่งนี้ ส่วนหนึ่งในสิ่งนี้ ความตรึกที่ไม่เบียดเบียน หมายว่า ถ้าเราออกจากพยาบาท มันก็ ออกจากความตรึกที่จะเบียดเบียนก็เลยเลิกเบียดเบียน ความคับแค้นความอะไร นะ เบียดเบียนทางใจมันเริ่มก่อน แล้วก็ ทางวาจา ก็ว่านู่นว่านี่อะไร ทั้งข้างหน้าข้างหลังแหละ นะ ก็ทางกายอาจจะทำอะไรก็ได้ ถ้ามันมีความเข้มข้นสูง เพราะฉะนั้นก็เกิดเห็นว่า โอ้ อารมณ์ใจของเรา ทำไม่ถูกเลย หรือบางทีไม่ได้เห็นที่อารมณ์ใจ บางทีก็ ไปเรียนรู้อะไรที่เกิดนึกได้ว่าเกิดพฤติกรรมนั้นเป็นความผิด เราไม่พึงประพฤติอย่างนั้นเลย ก็เริ่มต้นในการละ ก็เรียกว่าความตรึกที่ออกจากความเบียดเบียน นี่ก็ พวกนี้เป็นอาสวะนิสัย อันนั้นเวลาเห็นคนอื่นเขาทำไม่ดีกับเราอ่ะ บอกว่าไอ้อย่างนั้นนะมีในเราอ่ะ เคยมีไหม แล้วยังมีอยู่ป่ะ ไม่ต้องไปว่ากัน ถึงเริ่มต้นที่สิ่งนี้ ก็คือความตรึกออกจาก พยาบาท ความคับแค้น จิตที่มัน มีการ วินิจฉัยหรือมีการเห็นประจักษ์ ถึงสิ่งนั้นก็ออก ก็สีสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิในอริยมรรคมีองค์เอก ในอริยมรรคมีองค์8ก็บอกเรื่องของ ทุกเหตุเกิดทุกความดับทุกหนทางดับทุก เนี่ย ทุก ถ้ารู้สึกอยากแล้วไม่ได้กินทุกฉันต้องหาให้ได้ ในที่สุดก็ได้ รับประทานในสิ่งนั้น ดับทุกข์ อันนี้ ดับทุกข์ไหม ถ้าเราเอะใจ ความอยากได้มาอีกแหละ แสนยากเหลือเกินสมมติเรื่องกินเนี่ยร้านนู้นอยู่ไกลมากเลย ต้องมานั่งวางแผนต้องมีเหตุปัจจัยตั้งมากมาย กว่าจะได้ไปถึงที่นั่น มันวนมาอีกแล้ว โอ้ยทุกข์เพราะความอยากนี่หนอ ลุกทุกข์เหตุเกิดทุกข์นี่เราอยากทำไมเนาะ โอ้เพราะความอยากนี่แหละ ร้านไปอยู่ของมันมันไม่เคยมาล่อเราสักหน่อย นั่งเพ้ออยู่ๆก็ลอยขึ้นมา ช่างหัวมันดีกว่า ทำกิจการงานต่อไป พอไม่ให้ความสนใจไม่ให้ความสำคัญกับอารมณ์ใจชนิดนั้น มันก็ลืมๆเห็นไหมมันดับไปเพราะไม่วนมัน ถ้าโมวนนั่นๆจำนี่เสร็จเลย นะเหนื่อยยาก ความไม่สมปรารถนาเหนียวนั้นโอ้ทรมานเป็นระยะระยะ ถ้ามองเห็นอย่างนี้นะ ก็เรียกว่าคนเห็นทุกข์ ที่เกิดขึ้น ตามเป็นจริง แล้วก็มีจริงในแต่ละระดับอีกนะก็แล้วแต่ คำว่าสัมมาทิฏฐิในพุทธศาสนาโน้นจนทะลุทะลวงออกสิ้นอาสวะ สิ้นสุดนิสัยจิต ที่เราเป็นอยู่เนี่ย ที่มันประกอบอยู่ด้วย โลภโกรธหลงประกอบอยู่ด้วยความไม่รู้ดีกว่า ไม่ใช่โลภโกรธหลงเสียทั้งหมดก็ได้ ตัวไม่รู้เนี่ยว่าอันนี้เป็นกุศลอันนี้อกุศลอันนี้มีโทษนี้ไม่มีโทษความไม่รู้อันนี้ อันนี้มันตรงนี้มันที่สิ้นอาสวะตรงนี้ไม่ใช่อย่างเงี้ยมันไม่รู้ มันดำรงชีพแบบความไม่รู้ ไม่ใช่มนุษย์มันจะมีโลภโกรธหลงอยู่ตลอดเวลาแต่ละวันเนี่ย จิตจาคะก็มีจาคะเป็นโลภโกรธหลงไหมไม่ใช่ไปดูลักษณะของใจ แต่ถ้าเลยเขตนั้นไปเช่น มุ่งหวังอะไรบางอย่างที่มัน แล้วมันไม่ได้อย่างใจนั้นนี่มันก็ไม่ใช่ไงมันก็จะมีสภาพทุกข์ย้อนกลับมา จาคะนี่คือว่ามีภาวะปรารถนาอนุเคราะห์ มันก็จบไปไงอนุเคราะห์สำเร็จคืออารมณ์ใจเดียวเลยฉันจะอนุเคราะห์ พอได้อนุเคราะห์แล้วปลื้มใจปิติใจจบอย่างเงี้ย อารมณ์อนุเคราะห์นี่เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตนะจะมาสิ้นอาสวะไม่มีอารมณ์อนุเคราะห์ชนิดนี้นะ สิ่งห่อหุ้มเป็นมลทินจิตขนาดนั้นคิดแต่เรื่องตัวเองเนี่ย เอาตัวเองรอด มิจฉาทิฏฐิไม่ต้องคุยถึงละเต็มหัว แล้วก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่า คนรอบข้างก็สอนแบบนั้นฉันก็โตมาแบบนั้นเลยต้องฟังธรรม ทำหลักดีๆว่า เรื่องของความจริงคือ ทุกสิ่งมีขั้นตอนมีสูตร หวังทำอันประเสริฐก็ต้องทำสูตร องค์ประกอบนั้นไป แต่ว่ามันมาจากใจทั้งหมดเนี่ยทั้งสี่ข้อเนี่ยทั้งความเห็น ที่ ประสงค์ออกจากความร้อนใจอันเกิดจากการ อยากได้เห็นสิ่งสวยงามของอร่อย อะไรเสียงเพราะ หรืออะไรเยอะแยะมากมายไก่กองอ่ะ ที่มันทำให้เราร้อนใจให้เราขับแค้นใจให้เราต้องสู้กัน ริษยาตนีแข่งดีมากมายไก่กองไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย เราก็มารู้สึกตัวรู้สึกตัวนะ พอรู้สึกตัวเฮาดึง โอ้โหครบหมดเลยนะนี่ ออกจากพยาบาทพอรู้สึกตัวหายใจเข้าดูสิ หายใจเข้า หายใจออก แทนที่เราจะวนอยู่กับอารมณ์นั้นหายไปเลยเพราะอะไรเพราะเราต้องการตรงมาที่นี่ไม่ผูกอันนั้นละ ถ้ามันยังยินดีการผูกอารมณ์ที่รัดลึงเข้าไปในทั้งหมดเนี่ย ทั้งอยากนู่นอยากนี่ทั้งก็จะเคืองใจขัดใจสั่งสมอารมณ์ใจแห่งความทุกข์ ทั้งก็จะมีความ กระทบใจแล้วมันก็จะคิดร้ายคิดมีโทษอย่างเงี้ยนะ มันก็รวมลุมใส่เรานะวันวันหนึ่งจะได้หลับแต่ละวัน แล้วเราต้องสู้กับอะไรอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะ ถ้าเป็นคนวัดแล้วก็สบายหน่อย หน้าที่คือลุยแก้กิเลสตัวเองไม่ได้สบายมากหรอกเพราะว่าก็ไอ้กิเลสนี่แหละมันลุมเรานี่แหละ มันตามไปทุกที่ล่ะมันมีหน้าที่ดูแลตัวเองด้วยวิชาอย่างนี้วิชาพุทธเจ้า นะ โดยตรงเลย ก็มีบุญมีบารมีมีโอกาสได้ อยู่ในสำนักวัดวารามที่เขาฝึกตนกันนะ ที่อยู่ไปวันวันหนึ่งหมดไปเฉยๆนะ ไม่มีวาจาแห่งการออกมาจากไอ้ของพวกนี้นะ รีบเถอะ รีบไปหาที่อยู่ ถ้าเราไปอยู่ที่ไหน ออกจากบ้านเหนื่อยออกมานะทำอะไร ให้มันมีประโยชน์ ต้องเป็นในที่ที่เขาฝึกตนกันนะแล้วก็จะเกิดสัมมาทิฏฐิความเห็นเนี่ยแล้วก็จะสมบูรณ์ อาสวะคือกองทุกข์ สิ้นอาสวะสิ้นกองทุกข์ สิ้นแบบสิ้นอีหลี เปลี่ยนไปเลยทั้งแนวคิดความรู้สึกอารมณ์เดิม สิ้นสุด นิสัยนั้นๆค่อยๆแห้งไป นิสัยที่ให้ร้อนใจให้คับแค้นใจให้บ้าบอให้เว่อร์วังให้อะไรเยอะๆอะไรเยอะๆที่มันอะไรเยอะๆที่มันกวนเป็นปัญหากับเรา มันจะเหลือแต่สิ่งที่มันเป็นล้วนๆสบายมากผ่องใสสว่างไสวเต็มไปด้วย ธรรมที่รู้ เครื่องรู้เครื่องเห็น คำสอนพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้นะ ก็พูดแบบย่อๆให้พอรู้ อิ่มเต็มไปด้วยเครื่องรู้เครื่องเห็น เพราะฉะนั้น อาสวะคือสิ่งที่ไม่รู้ไม่เห็น พอเต็มไปด้วยเครื่องรู้เครื่องเห็น ก็เพราะฉะนั้นอาสวะนั้นจึงสิ้นสุดลง ไม่ถูกเครื่องผูกนั้นดึงรัดไว้อีกต่อไปก็คือ อะไรที่ไม่รู้แล้วมันได้รู้มันจางคายมันดับเนี่ยกระบวนการสี่อย่างนี้นะ กับคุยให้ฟัง ก็ขอโมทนากับทุกคน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดำริออกปุ๊บ มาสนใจลมหายใจเข้าออกแค่นี้จบ ไอ้กระบวนการที่จะครบขนาดนี้ เขาเรียกว่ามันเริ่มมีอารมณ์แบบเนกขัมมะและมา ฝึกตนเริ่มมีใจอยากออกจากเรือนแล้วแต่ถ้าเราสมมุติว่ายังต้องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยในบ้าน กลับมาที่ลมหายใจนะหายใจเข้ารู้ ชัดหายใจออกรู้ชัด สัก 2-3 เฮือก อารมณ์ใจเริ่มขุ่นมัวเริ่มงี่เง่าเริ่มหงิกแล้วก็มารู้ลมหายใจเลย นะฝึกตัวเองอย่าเป็นคนชอบสะสมอารมณ์หงิก รู้สึกตัวรู้สึกตัวหายใจโล่งๆขยันไว้ทีละนิดละนิด เดี๋ยวมันจะค่อยปรับจูนเป็นธรรมขึ้นมาเนี่ย แล้วไอ้สัมมาทิฏฐินี่มันจะค่อยๆเฉลยเปิดมาทีละหน่อยละหน่อย เรื่องที่เราไม่รู้และเราผูกกับมันยึดถือมันแน่นจนไม่รู้ว่าไอ้ที่ทำไว้น่ะที่เราอยากได้ความสุข ไม่ยินดีในทุกข์แต่เราวิ่งหาทุกข์อยู่แล้วเราไม่รู้ไง เราฝึกกลับมาที่ลมหายใจเรื่อยๆ เราก็จะรู้จักว่า อันนี้ไม่ใช่สุขนะอันนี้คือทุกข์ เมื่อรู้จักตามเป็นจริงทีละอย่างละอย่างบนพื้นฐานชีวิตประจำวันนี่แหละ เมื่อมันถูกเฉลยขึ้นเฉลยขึ้นว่า มันก็จะเกิดการละเนี่ยชีวิตจะสบายขึ้นความคิดความเห็นอะไรสบายขึ้น แต่เวลาทีละนิดละนิดก็จะกลับมาที่ลมหายใจ 2-3 เฮือกในแต่ละวันนะ หลายๆครั้ง เหมือนเลี้ยงเด็กตัวน้อยแล้วเราต้องคอยแลว่าเขายังอยู่ไหม คอยดูคอยแลว่าลมหายใจยังอยู่เนาะแค่รู้ว่าลมหายใจกระทบเข้าไปก็ดี ว่ามีลมหายใจเข้าในกายก็โอเคแล้ว นะไม่น่ายากอะไรนะ ส่วนคน วัดเนาะ ภิกษุภิกษุณีสิกขมนาสามเณรสามเณรี อุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วหรือรัตนะนั่นเอง ผู้ดูแลอยู่ในวัดวาอารามก็อยู่ในกระบวนการของการชำระจิต ตามกำลังของความสนใจ นะแต่ว่าเข้มมันก็ มากกว่าคนอยู่บ้านอยู่แล้วนะ อันนี้ก็แต่ละระดับไปแต่พื้นฐานทุกคนต้องรู้สึกตัวในกาย ซึ่งเป็นอันเดียวเป็น เส้นด้ายเส้นหนึ่งที่ร้อยเอาดอกไม้ทั้งหมดออกมาเป็นพวงมาลัย เส้นเนี้ยเป็นวงจรทำให้เกิด พุทธศาสตร์กระบวนการแห่งอริยมรรคเป็นไป ทำมากทำน้อยก็ต้องใส่ใจนะ ได้ใส่ศีลสำคัญนะเอาหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ทำให้รู้แบบสบายๆนะเย็นๆสบายไม่ตึงเครียดอะไรนะเอาทุกคนหายใจเข้า หายใจเข้าเร็วๆโยมที่ใส่แมสน่ะ เรียกเขาหน่อย หายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆ ทำอีกครั้งหนึ่ง จำเป็นไหมแมสนั้นจำเป็นไหม ต้องใช้ไหมเขาเป็นหวัดไหม เอาออกก่อนดีไหม แล้วก็หายใจเข้า ผ่อนคลายเห็นไหม รู้สึกโอเคไหมเห็นไหมใจมันเปลี่ยนนะ สบายมากเลยอยู่ปลายจมูกเอง ฝึกทุกคนนะ ไม่จำเป็นที่เราต้องแช่อยู่ในอะไรที่เราไม่รู้เนี่ย ปรับจูนจิตตั้งจิตรักษาจิตใจให้มันอยู่ที่สดชื่นนี้บ่อยๆนะโยมนะ ขยันนะ เอวัง